ส่วนตัวก็โดน squeeze ไปเหมือนกันเพราะว่าแบบ
แชร์ประสบการณ์ Degen Fund ได้ไหมว่าแบบหมายถึงว่าลงอะไรไปช่วงแรกได้กำไรยังไงขาดทุนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงมันได้เยอะตอน Arbitrum แล้วก็พวกแบบเหรียญบน Arbitrum Ecosystem อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆ คือถ้าแบบพอ NAV เรา go up ใช่ไหม risk ควร averse ควร reverse risk ออกมา คือถ้าแบบยิ่ง NAV สูงขึ้นไปเท่าไหร่ เราควรจะยิ่งลดความเสี่ยง
ดังนิดนึง
แต่ว่าสิ่งที่ทำคือเราถัวไง เฮ้ย Arbitrum ขึ้น งั้นเราก็กู้ USDC ตึง Arbitrum ตึง Arbitrum ใช่ไหมกู้ USDC ก็ไป buy เห็นไหมแบบไปยิ่งเพิ่มความเสี่ยงจริงมันเป็น learning ที่ผมแบบ biggest learning แล้วกันก็คือแบบว่าถ้าแบบ
สมัยนั้น leverage เยอะขนาดไหนครับ สมมติว่า leverage แบบเป็น1เท่าหรือ
มัน
50%
1.1.5 ครับ
1.5
1.5ใช่ใช่มันไม่ได้เยอะ
อุ้ยถือว่าน้อยน้อยนะ
มันน้อยมันน้อยคือมันน้อยมากแต่ว่าเราสามารถเอา
บางนะบาง
USDC ที่เรากู้เพิ่มมาอีก แล้วก็กู้เพิ่มมาอีก สามารถไปแบบไป yield farming ใช่ไหมแต่ว่าไม่ทำก็คือเราก็ไปหา opportunity ในการที่ให้แบบหาแบบ another 10x 100x อะไรเงี้ยมันก็ผิดพลาด ใช่แบบสุดท้ายแบบ bear market มาปุ๊บ Arbitrum คือแบบถ้า Arbitrum ลง 80%เราโดน liquidate อย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมขายใช่ไหมแต่แบบเราก็ต้องยอมขายตอนแบบมันลดลงมา 50%อะไรเงี้ยมันก็คือการตัดขาดทุน มันก็ขาดทุนไป ซึ่งมันก็เป็น learning คือว่ายิ่ง NAV เราสูงขึ้น เราควรจะ revert risk
เดี๋ยวก่อนหน้าที่จะไปคุยถึง degen เดี๋ยวผมพูดน้องเจมส์ก่อน คือน้องเจมส์อะคือเป็นคนที่สมัยนั้นคือแบบมันจะมีช่วงที่ทำ AirDrop แรกๆ คือทำ AirDrop แรกๆ คือก็แค่เข้ามาใช้โปรโตคอล แต่ของน้องเจมส์อะคือเหมือนแบบ ถ้าจะเป็นสาวกเลยอะคือช่วง hash flow อะคือตื่นขึ้นมาทวีตเกี่ยวกับ hash flow วันหนึ่งสามรอบป่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ครับ
แล้ว
เป็นเขาเรียกว่ากรรมกรเหรอแต่ก่อนแต่หมายถึงว่า
กรรมกร AirDrop เรียกว่ากรรมกร AirDrop แล้วกัน นี่คือกรรมการ AirDrop มี
เออ
hash flow มี hop
เยอะเลย
แล้วมันมีตัวหนึ่งที่เป็นของ Arbitrum อ่ะมันมีตัวหนึ่งที่
Dopex เหรอ
Dopex ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ของ Arbitrum อีกอันหนึงที่เป็นของ Arbitrum อะไรวะ
ชื่ออะไรวะ Rage Trade ปะ
อ๋อ Rage Trade Rage Trade
เออ Rage Trade อ่ะ Rage Trade มันเริ่มจากยังไงเออ
อ๋อคือ อันนั้นมันเป็น thesis ของผมแล้วกัน คือ thesis ของผมคือมองว่าสุดท้ายแล้ว product market fit บนคริปโตมันคืออะไรใช่ไหมผมก็ไปหา โอเค ผมก็มี thesis คือถ้าผมไปออกรายการไหน หรือว่าแต่ก่อนก็ Crypto My Research หรือแบบไปออกรายการทีวีใครก็เอ้ยไปออกรายการของใครอะไลฟ์อะไรเงี้ยผมก็จะพูดถึง Perp Dex เพราะว่ามันเป็น product เดียวที่มี market รองรับ แล้วผมก็ไปหาว่าเอ้ยเจ้าไหนทำบ้าง แล้วตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ้ย aggregator มันน่าจะได้เปรียบอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นแบบ UI หรืออะไรต่างๆอ่ะ มันยังไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหมแบบเรื่อง user experience เรื่องแอป เรื่องอะไรเงี้ยมันยังไม่ ผมก็ไปหา
สมัยนั้นมันคือ GMX ดังมาก่อนถูกไหมครับ GMX มาก่อนแล้วไอ้ตัวนี้เหมือนคู่แข่ง
ใช่ครับใช่ใช่
GMX
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็คือผมก็ไปอยู่สุดท้ายแล้วก็แบบได้คุยกับทีมมันก็จะมีพวก LP แบบพวกอาหรับอะไรเงี้ยคนดูไบก็เหมือนคุยคุยกันไปว่าเฮ้ยสนใจทำงานไหมนู่นนี่นั่น คือผมก็ได้ทำเหมือนเป็นทำเป็นพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยเขาก็ให้ตังค์เป็น USDC มาอะไรเงี้ยเอ้ยผมก็เอาเอาเอาอะไรเงี้ยแต่ว่า AirDrop แม่งเกลือ แต่สิ่งที่คุ้มคือโอเค อาจจะได้ตังค์เป็นแบบเงินเดือนที่เป็น USDC ที่แบบเขาให้แบบ as a
คือผมว่า อยากพูด inspiration ให้หลายคน
part time อ่ะ
เพราะว่าหลายคนอาจจะเห็นแบบเชฟเจมแบบประสบความสำเร็จ Hyperliquid
ครับ
ก็แบบเฮ้ยผมอยากรู้แบบเชฟเจมบ้าง แต่แบบก็อยากจะอธิบายว่าจริงๆอ่ะเชฟเจมคือมันก็มีสมัยตั้งแต่แบบมีทั้ง Hashflow Hop แล้วก็มีแบบ Dopex มี Race Trade คือมันมีอะไรตั้งเยอะที่แบบ
ใช่
เป็นกรรมกรแล้วลงไปก็เกลือใช่ไหมกว่าที่เราจะแบบเป็นกอบเป็นกำกับ Hyperliquid
ใช่ครับ แต่ว่าที่ผมทำผมอาจจะเป็น a little bit more sophisticated กรรมกรแล้วกัน let's say แบบผมอาจจะแบบ ละเอียดกว่าคนอื่น แล้วก็แบบอาจจะหา edge หรือว่าหาข้อที่เราสามารถหาความได้เปรียบได้ อย่างเช่นตอน Arbitrum อย่างเงี้ย คนอื่นไปทำอะไรไม่รู้หรือ OP อย่างเงี้ย Arbitrum ผมก็ได้มาแบบ 10 กว่ากระเป๋า OP ผมก็ได้มา 9 กระเป๋าอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็แค่ไปลองนิดนึงใช่ไหมผมก็แค่แบบ ไปเป็นหัวแถวอะถ้าฟังเฮียคณินใช่ไหมก็คือผมก็ไปเป็นหัวแถวทุกที่อะไรเงี้ยแต่ว่าดูว่าเราจะเล่นเกมนี้ยังไง เราจะทำไงให้ได้เปรียบอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไปทำอันนั้น ก็ ส่วนตัวผมอ่ะก็ไม่ใช่แค่ได้ AirDrop ใช่ไหมผมเป็นอาจจะเป็น degen หรือเป็น trader ที่ทำ BD ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยผมก็คือแม่งทำทุกอย่างอะบนคริปโตผมก็แบบซึมซับ culture ใช่ไหมเรื่องของ
ตอนที่ผมรู้จักน้องเจมใหม่ๆเนี่ยคือ น้องเจมตื่นมา6โมงเช้าแล้วก็มานั่งดู hash flow ว่า pair ไหนให้พอเยอะสุด
ใช่
แล้วน้องเจมก็เทรดไปกลับไปกลับเทรดมือถูกป่ะเทรดมือไปกลับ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 
ใช่ครับ ใช่
เพื่อที่จะเอาแต้มเยอะที่สุด เพราะว่าแต่ก่อนแต้มมันไม่เท่ากัน
ใช่
อันนี้คือที่ผมรู้จักน้องเจมครั้งแรกเลยนะ
เออคือจริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนที่แบบกินแต้ม <laughs> แล้วกินแต้มแทนกินข้าวอะไรก็ตามที่แบบที่ผมให้ได้แต้มมากที่สุด เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นข้อได้เปรียบของผมไงก็เลยแบบ เพราะมันไม่มีคนดู อย่างเช่นตัวเลขอันนี้ตัวเลขนี้ไม่มีคนดูใช่ไหมผมก็ไปดูเอ้ยโอเค เราสามารถหาข้อได้เปรียบอะไรได้บ้าง แล้วก็ทำไปใช่ครับ แล้วก็ผมก็เป็น DeFi user อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เอา yield เอาอะไรมาทำแล้วก็ ก่อนจะถึงจุดนั้นก่อนจะเป็น sophisticated player ได้ก็ต้องล้มมาหน่อยแล้วก็ต้องไปทำงานแต่ก่อนผมก็ทำงานกับ VC
ตัดไปที่น้องบีมบ้างขอน้องบีมแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงแรกๆดีกว่าเพราะว่าผมว่าหลายคนเนี่ยหลายหลายคนทั้งหมดเนี่ยก็คิดว่าแบบเฮ้ยจริงๆอ่ะ ไม่เห็นจำเป็นต้องทำงานในบริษัทคริปโตเลย คือแบบก็
อ๋อ
แบบก็นั่งอยู่เฉยๆของเราก็ได้แบบนั่ง
อืม
research นู่นนี่มันไม่เห็นจำเป็นต้องแบบเป็นพนักงานประจำเลยไม่มีความจำเป็นใช่ไหมอยากรู้ว่าแบบช่วงแรกๆที่บีมเข้ามา 2021ปะ
จริงๆ ถ้าซื้อคริปโตครั้งแรกอะ2016
20 16แต่ว่าถ้าเข้าแบบทำงานในคริปโต
แต่ถ้าเกิดทำงานจริงๆ ก็คือ 2021 ใช่
20 20 21
20 20 21 ก็คือถ้าเกิดรวม full time ก็ประมาณ 5 ปีค่ะ
คืออยากรู้จริงอยากรู้แบบประสบการณ์ช่วงแรกเลยอะอยากรู้แบบมันเป็นยังไงแบบตอนที่เข้า Bitcoin Addict เลยว่าสมัยนั้น
อ๋อโอเค ใช่ใช่ก็คือเดี๋ยวเล่านิดนึงเนาะก็คือตอนนี้บีมทำงานเป็น BD อยู่ที่ CryptoMine ก็คือเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับEcosystem Builder ในไทยเนี่ยแหละ ซึ่งตอนที่เราเข้ามาเนี่ยก็ มันเป็นสตาร์ทอัพอ่ะมันก็ต้องทำทุกอย่าง เพราะว่าทีมเราก็มีแค่แบบ 20 คนอย่างเงี้ยบิมก็แบบทำตั้งแต่ <laughs> Finance แพ็คกระเป๋าให้ KOL คือทำทุกอย่าง ก็ทำมาเรื่อยๆ จนเหมือนบริษัทก็ค่อยๆ เหมือนโตโตโตจนเหมือนเราเริ่มมี role ชัดเจนก็คือเริ่มเป็น BD ใช่ไหมคะ ก็คือเป็น BD ก็คือเหมือนเราก็คือคุยกับลูกค้าคนที่เขาแบบอยากจะออกเหรียญคนที่แบบทั้งโพส TGE หรือว่า PTGE อะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะได้คุยกับคนที่ build product แบบเยอะ หมายถึงว่าเรามีแบบเหมือนกับ private call กับเขาค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยก็คือเราก็ทำอย่างเงี้ยมาประมาณ 5 ปี ใช่มันก็เหมือนมันก็ช่วยเราเยอะตรงที่ว่าอะไรที่เราอยากรู้เราก็คือถามเขาได้เลยเรามันก็เลยเหมือนกับว่าเรามีinsight ที่มากกว่าคนอื่น ก็เลยกลายเป็นชื่อเนี่ยนาตาชาที่เห็นบนหน้าจอก็คือแบบว่า <laughs> เวลาที่แบบว่าเออใครอยากรู้อะไรว่าเอ้ยไปถามอันนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนใช้ความสามารถหรือแบบ ใช้ role ของเราอะให้เป็นประโยชน์ในการถามว่าเอ้ยอันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น you จะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นแต้มต่อให้เราเหมือนกับได้ information ที่เร็วกว่าคนอื่นอะสมมุติว่าเหรียญนี้จะเหมือนใกล้จะ airdrop แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆแล้วบีมอะรู้ก่อนแล้วตั้งแต่แบบ 3 เดือน 5 เดือนอะไรเงี้ยเรารู้ด้วยว่ามันจะ airdrop ประมาณช่วงไหนอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะเหมือนแบบเฮ้ยเราก็จะได้ไกด์ตัวเองถูกว่าเฮ้ยเราจะ rotate เงินยังไงต่ออะไรเงี้ยมันเป็นข้อได้เปรียบ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น privilege ของการทำงานในโลกคริปโต แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เป็น BD มันก็มี way ของมันเหมือนกันเดี๋ยวนี้ค่อยเล่าก็ได้ค่ะ
สุดท้ายคือตลาดหุ้นตลาดคริปโต คนที่จะรวยมาจาก Inside Information นะครับ ก็การที่คุณเข้าไปทำงานกับโปรเจกต์ได้คุยกับโปรเจกต์ก็เป็น Inside Information อย่างหนึ่ง แล้วก็แต่ว่าที่อยากจะมาคุยกับน้องบีมโดยเฉพาะเนี่ยคือสมัยก่อนแล้วกัน 2017 อะคือแบบการที่ซื้อ ICO อะมันง่ายมาก ทุกคนสามารถเข้าไปมีสิทธิ์ซื้อ แล้วก็ ICO พวกเนี้ยคือแบบมีโอกาสทำเงินได้แบบ 50 เด้ง100 เด้งอะไรเงี้ย แต่สมัยเนี้ยมันกลายเป็นว่า ถ้าเป็นโปรเจกต์ดีๆอ่ะการที่คนธรรมดาจะได้สิทธิ์ในการซื้อ ICO อ่ะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับแล้วก็แบบ ICO แบบ ด้วยความที่เป็น ICO อ่ะ 90%มันก็จะเป็นศูนย์อยู่แล้วอ่ะคือคำถามก็คืออ่ะแล้วอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็นวิธีรวยของหลายๆคนเลยนะคือแบบว่าลงไปพวก
เออ
ICO เนี่ยคือมีโอกาสได้แบบ 20 เด้ง 50 เด้ง 100 เด้งเลยนะครับซึ่งประสบการณ์น้องบีมนี่ก็
อืม
ถามว่าอยากรู้ว่าแบบ private sale ตั้งแต่แบบช่วงยุคที่เข้ามาครับเคยแบบ private sale ได้อะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรแชร์ได้ไหมแบบเราเจอได้ยังไงวิธีหาวิธี analyze อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคได้ค่ะ ก็ประมาณช่วง cycle ที่แล้วอ่ะคิดว่าเหมือน Launchpad หรือ Narrative ICO อ่ะมันก็มาแรงใช่ไหมส่วนใหญ่คนที่ลงอ่ะมันก็การันตีได้กำไรอยู่แล้ว cycle นั้นอ่ะ cycle ประมาณ 2021 อะไรเงี้ยมันไม่ยากมาก ถ้าพูดตามตรงคือมันไม่ยากมาก แต่ cycle เนี้ยมันยาก มันยากขึ้นมามากที่แบบว่าเฮ้ยเราจะไปลง Launchpad อะไรเงี้ยโอ้โหมันไม่ต้องพูดถึงกำไรหรอกเอาแค่มันไม่ขาดทุนก่อนอันดับแรกคือมันขาดทุนเยอะมาก แล้วมันก็ทำให้เหมือนแบบตอนที่ ICO ยุคแรก ๆ ประมาณ 4 ปีที่แล้วอ่ะ เราก็เหมือน มีโอกาสได้ลงเหมือนกัน เราก็มีโอกาสได้เหมือนฟังโปรเจกต์ pitch กับเราเหมือนกันว่าเออเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็มีราวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ยุคช่วงนั้นน่ะก็คือลงไปเยอะมาก ลงไปแบบโอ้
ประมาณ 2021ป่ะครับ
ใช่ค่ะประมาณ2021 ก็ช่วงแบบว่า bull run นั่นแหละ เราก็ลงไปเยอะมาก แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือก็ขาดทุนไปเยอะมาก ทีเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเหมือนอาวุธของเราแล้วกัน ที่เราก็เริ่มมีโน้ตฮาวแล้วว่าเออเราจะฟัง ฟังประมาณไหนแล้วแบบเราจะ adapt ในการลง private sale ยังไงใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยพอช่วงใกล้ๆ bear market อะ เราก็กลับมาสนใจเรื่อง investment ที่เป็นราวใหม่ เพราะเรามองว่าถ้าเราจะไปซื้อราวตอน bull run อะยังไงเราน่าจะเป็น exit liquidity อยู่แหละ หมายถึงว่า valuation อะไรมันคงจะสูงเกินกว่าที่แบบเราจะไปกำไรอะไรเงี้ย เราก็เพิ่งกลับมาลง ICO ใหม่รอบ 2023 ตอนนั้นน่ะเป็น bear market มากทุกคน
เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงคือเวลาคำว่าลง ICO อ่ะมันไม่ใช่ว่าลงวันนี้แล้วพรุ่งนี้ได้เหรียญนะมันคือลงไปปุ๊บ
เออ
สมมุติลงไปปุ๊บ อีก1ปีเหรียญมันค่อยออก แล้วเวลาออกอ่ะ
อืม
ปกติ 1 ปีแรก คุณก็ยังไม่ได้เหรียญ
อืมอืม
คุณจะได้เหรียญจริงๆอ่ะคุณต้องรออีก 4 ปี
อืม
คือมันจะมีเหมือนไอ้ตาม tokenomics vesting schedule cliff schedule อะไรพวกเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็คือที่น้องบีมพูดเมื่อกี้คือ mistake ที่น้องบีมทำตอนแรกคือ2021 ตลาดมัน
อืม
hot แล้วเราก็ลง ICO
ใช่
พอลง ICO เสร็จปุ๊บกว่าเราจะได้เหรียญก็คือ 2022 กว่าๆคือมัน bear พอดีใช่ไหม
ใช่ มันก็ขาดทุนยับไปหมดแล้วแหละตอนนั้น
อ่า
<laughs> ตอนนั้นก็แบบว่าเออมันก็ขาดทุนไปเยอะแหละเอาพูดง่ายๆเนาะทีนี้มันก็เราก็กลับมาลงใหม่ตอน 2023 ตอนนั้นน่ะมันมีข้อดีตรงที่ว่า คนน่ะไม่ค่อยลง ICO แล้วเวลาเราจะไปแข่งลงอ่ะเราแข่งไม่ค่อยยากแหละเพราะว่าเหมือนถ้าไซส์เรามันไม่ได้เหมือนใหญ่แบบ ใหญ่จนแบบเฮ้ยเขาต้อง take เงินเราอะไรเงี้ยเราต้องไป pitch แข่งไงแต่อันนี้มันไม่ต้อง pitch แข่งก็คือเหมือนเขามีอะไรมาเราก็ดู valuation ดูอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันแบบ waiting ปี 2 ปีเราก็กะว่าเออปี 2 ปีมันก็ควรจะเป็น bull run หรืออะไรเงี้ย เราก็เลยมีโอกาสแบบได้ลงตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันก็เหมือนลงในแบบเหมือนบริษัทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็อาจจะได้ส่วน ที่เราลงด้วยบ้างอะไรเงี้ย มันก็เริ่มมาจากตรงนั้นที่เออ
Privilege ของคริปโตไม
ก็ไม่เชิงหรอกจริงๆแล้วก็แบบหลาย ๆ คนที่ทำ BD ก็ถ้าบริษัท run fund อะไรเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครไม่ได้อยู่ใน role ที่ได้สิ่งนี้มาจาก company อะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่จริง ๆอ่ะทำด้วยตัวเองได้ เพราะว่าบินก็มีเพื่อนหลาย ๆ คนที่แบบเออเหมือน เขาไม่ได้เป็น full time แบบพนักงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ใช้แบบความสามารถในการปั้น Account Twitter ขึ้นมา เริ่มแบบ build profile ตัวเองขึ้นมาไป side event หรือว่าไปเจอคนนั้นคนนี้พยายามสร้าง connection กับ VC กับ Founder หรืออะไรเงี้ย อะไรแบบนั้นนะมันก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ค่ะ
ก่อนอื่นถามนิดนึงตอนที่ลงช่วงแรกๆครับอยากรู้ว่าลงแบบ กี่โปรเจกต์สมมติว่าลงแบบ40 50ถึงไหมแล้วไอ้พวกนั้นน่ะสมมติลงไป50แบบ มันเป็นแบบ90%เป็นศูนย์อะไรอย่างงี้จริงเปล่าครับ
อืม ตอน 2021 ใช่ไหมใช่ก็ค่ะมันก็เกือบเป็นอย่างนั้นได้เลย แต่ว่ามันมีตัวที่มันรอดไง คือถ้าตัวที่มันรอดมันก็ cover แล้วมันก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็คือไม่รวย มันอาจจะเท่าทุนหรือเพิ่มนิดหน่อย แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบรวยอ่ะอืม
มีตัวไหนที่รวยไหมครับ ที่แบบว่าสัก 50 เด้งขึ้นไป มีพอชื่อไหม ชื่อ valuation ที่ลง
ก็บอกโอเค ก็จริง ๆ มีลงPlume ไปค่ะ Plume ก็เป็น RWA chain อะไรเงี้ย ไม่รู้แบบทุกคนได้ตามไหม ก็ตอนนั้นที่เราลงอ่ะเราได้ลงรอบแบบ Pre-seed ซึ่งก็คือรอบที่ valuation แบบถูกมาก แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปแข่งกับ VC ที่เขามีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยไซ
20M 30M
โอ้ sub 100M ได้
ร้อย
valuation แบบ sub 100M
ตอนนี้มัน 1 1 1B ป่ะ 1.2B
2B ใช่ ก็แต่ว่านั่นแหละ อันนี้ก็ถือเป็นแบบ big win ของเราค่ะ
อ่ะกลับไปคนธรรมดาสมมุติว่าอ่ะคือแบบ แล้วเราไปเจอ Plume ได้ไงหมายถึงว่าแบบเขาคนธรรมดา สมมติเขาเห็น Plume อ่ะเขาจะรู้ได้ไงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยไอ้โปรเจกต์เนี้ย เฮ้ยมันแบบเราได้ที50เด้งอะไรเงี้ยครับอยากรู้ว่าแบบคนธรรมดา สามารถที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในตรงนั้นที่มันได้โอกาสพวกเนี้ยยังไง
ก็อย่างที่บอกว่าจริง ๆ แล้วลาวอะไรพวกเนี้ยมันได้เพราะว่าเราอ่ะมี connection กับ founder หรือไม่เราก็ต้องมี connection กับ VC คือถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอะไรเลย เราก็ไม่ควรจะได้ ถ้าพูดตามตรงหมายถึงว่าเราก็ไปซื้อ private เราก็ไปซื้อ market อะไรเอาหมายถึงว่าเราไม่ได้ provide value อะไรให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าของตอนนั้นน่ะคือ เราก็เป็น BD ใช่ไหมเราก็ต้องคุยกับโปรเจกต์ไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเราก็สร้าง connection ไปเรื่อยๆแล้วเราก็เหมือนคุยกับเขาว่าเออเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีพอแบบมี criteria อยู่บ้างว่าเราควรจะดูโปรเจกต์ในการลงแบบไหนอะไรเงี้ย โอเคเราก็แบบพอมี criteria ในการลงแล้วเราก็ เออเหมือนได้ valuation ที่ดีได้แบบว่า เหมือน narrative ที่ค่อนข้างดีแล้วมันก็เป็น chain ด้วยเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะ build valuation ขึ้นไปจากที่เราลงอ่ะได้แบบเยอะมาก ถ้าไปตามแบบ L1 ทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ลงตอนนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดา เราจะทำยังไง คำตอบคือเราต้องเป็น someone ในคริปโตให้ได้ ถ้าสมมุติว่าเธอไม่สามารถเป็นคนในแบบ คนที่ company จะส่งไป pitching คนที่ company จะส่งไปหา BD เงี้ย ก็ต้องสร้างโปรไฟล์ตัวเอง ซึ่งการสร้างโปรไฟล์ตัวเองอะในคริปโตอ่ะมันทำไม่ได้ยากขนาดนั้นในความจริงนะมันทำไม่ได้ยากขนาดนั้น สมมุติว่าแบบในคำแนะนำของบิมที่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์อะคือ เริ่ม build Twitter โปรไฟล์ตัวเองแบบขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบเป็น anonymous ก็ได้ก็คือแบบพูดอะไรไปก็ได้อะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามหา edge ของตัวเองในการที่แบบจะ โพสต์หรืออะไรแบบเนี้ย เออแล้วก็พยายาม yap กับคนนั้นคนนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยคือแบบเป็น someone ในคริปโตอะไรเงี้ยแล้วก็ ลองออกไป network กับงานอีเวนต์เยอะๆ ไปแบบอีเวนต์ side event หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ต้องบิวอะเพราะว่ากว่าเราจะได้มาตอนนี้เราก็ทำมา4-5 ปีเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเออทำวันนี้ได้พรุ่งนี้อะไรเงี้ย
ของน้องเจมบ้างประสบการณ์พวก private มีไหมที่แชร์ได้หรือน้องเจมเน้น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  liquid เน้น
จำไม่ได้นะ Flow ไงแต่ก่อนอะแต่ก่อนก็เป็นพวก
liquid
Flow
ICO ไอ Coinlist
ใช่ Flow ICO CoinList อะไรอย่างเงี้ยครับมัน
แต่ว่ามีหมายถึงว่ามาจากแบบ connection มาจากอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าไอ้ public หมด
Ondo ไม่ค่อยมี Ondo นิดนึงที่ผมไปก็เป็น community แหละ vibing แต่ผมชอบไปแต่ก่อน Justin Bram Justin Bram เป็น
แบรม
DeFi Advisor คือเขาก็ทำ Product ทำนู่นเป็น ETH OG อะไรเงี้ยผมก็เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ได้ Community List มาอะไรเงี้ยก็ได้ purchase Ondo token ไป แล้วผมก็มาทำ podcast Ondo ถ้าลองไปหาดูได้แล้วก็น่าจะหลาย 10x อยู่มั้งผมจำไม่ได้น่าจะ50
นี่คือคนที่จะเป็นจัสตินแบรมซึ่งจัสตินแบรมนี่คือแบบ
เออ
Ethereum Fundamental แต่ตอนนี้
ใช่
Trust Me Bro กลายเป็น community แบบ
เล่นโป๊ก
ค่อนข้างมี
<laughs> เล่นกีฬา เป็น community เล่นกีฬานะครับTrust Me Bro เป็น community เล่นกีฬา ก็ผมก็มีไอดอลแล้วกันในคือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติ เพราะผมรู้สึกว่า liquidity ที่มันอยู่นอกประเทศไทยอ่ะมันอาจจะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็แบบ ผมก็บิวอันนอนอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ผมอาจจะเป็น Abruzy ใช่ไหมแต่ผมก็เป็นหลังจากจบ Hyperliquid ผมก็ไปปั้นอันนอนอันใหม่มา ไม่มีใครรู้เป็น Lighter Maximalist คนอยู่ใต้ referral Lighter ผมแบบ 500 คนอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้ get ไหมแต่คือผมอะ get ได้แต่ผมแบบ ผมก็จะไม่ค่อยทำคอนเทนต์ในไทยอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างที่เป็นแบบ account James Abruzzi อะไรเงี้ยครับแต่ก็มันก็ผมก็มีแบบไอดอลเป็นพวกโคบี้Justin Bram ไอเซอาจจะเป็นแอนเซมบ้างอะไรเงี้ยเอามาแบบ mix mix กัน แล้วก็แบบเป็นตัวเรา ใช่ครับ ก็เป็นแบบ CT ใน ใช่ใช่
สั้นๆหน่อยครับเก้าเหรียญนะตอนนี้คุณให้เวลาคุณ2 นาที เหรียญที่คุณ bullish ตอนนี้มากสุดคือ
ผมว่าเอ้ยแต่บอกคือไม่ใช่ว่าให้ไป all in หรืออะไรนะแต่คือเราก็ต้องรู้ใช่ไหมก่อนเราจะไปซื้อเหรียญคริปโตเนี่ยแบบ
อ่า
เราก็ต้องทำสิ่งที่มันจำเป็นต่อชีวิตเราก่อน เอาเงินเหลือค่อยมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าจะมาหาเปลี่ยนชีวิตมันก็ยากมันจะกดดัน แต่ที่ผมคิดว่า bullish ตอนนี้คือ World Liberty Fi ก็มีซื้อไปบ้างเนอะต้องบอกว่าบ้างไม่ใช่เยอะเพราะเดี๋ยวแบบ เฮ้ย ไอ้นี่แม่งซื้อเยอะกูเอาด้วยเลยดีกว่าแบบ all in เลยคือไม่ใช่นะ คือผมก็มีซื้อ pre market ไปบ้าง
อันนี้คือมีใครไม่รู้จักโปรเจกต์นี้บ้างไหมครับเอาคนที่รู้จักคนที่รู้จักยกมือหน่อย
World Liberty Fi มีใครไม่รู้จักป่ะฮะเอ๊ะมีใครรู้จักบ้างดีกว่า
คนรู้จักยกมือหน่อย
ใครใครรู้จักโปรเจกต์นี้บ้างเพราะว่าเราก็น่าจะได้ ICO กันใช่ไหมผมก็ไปซื้อรอบ 2 รอบแรกผมไม่รู้ว่ามันเปิดไม่ได้ดู
0.05
ใช่ใช่0.05 ถามว่าทำไมถึงกาว เพราะว่ามันเป็น biggest cabal in the world ถ้าเราไปมองอย่างเช่น Justin Sun สามารถดัน TON ให้ไปอยู่ใน top 10 ได้ USDT mint ออกมาใน chain Tron อ่ะ คือเยอะสุดแล้วนะตอนนี้ใช่ไหมแล้วก็Tether ตอนนี้ก็ลิงก์ก็ทำ CCP ใช่ไหม CCTP CCIP ของ
พี่
Circle ตอนนี้มันมีผู้เล่นใหม่คือ USD1 ที่ World Liberty Fi จะเป็นคนจัดการแล้วก็คือ Trump Family แล้วก็มันก็มีบริษัท Alternate ALT5 ก็คือไป raise Public Fund คือเหมือนเป็น Michael Saylor of
อันนี้คือบล็อกป่ะบล็อก
WLT5 ใช่ครับ
บล็อกถูกไหม
ครับ ไม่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  อันนี้คือ ALT5 คือเป็นหุ้นอะคือ MicroStrategy of World Liberty Fi ก็คือไป
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
raise fund พวก TradFi พวก Wall Street หรืออะไรมา แล้วก็ Eric Trump แล้วก็ Donald Trump Jr. เป็นคน lead
เบต้าคือบล็อกกับโดโลไมถูกไหม
ใช่ แต่ว่ามันก็ไปแล้วไง
โอเค
แต่สิ่งที่เราทำได้ผมมองว่าแบบอาจจะ anticipate ได้
ซื้อแม่ซื้อแม่
ใช่ สามารถ anticipate ได้World Liberty Fi แต่ว่าก็ต้องทำ money management เองทำจัดการเงินของตัวเอง เพราะว่าผมคิดว่า ทำไมมันถึงจะโตแล้วกัน อันนี้แชร์แชร์เพิ่มอีกนิดนึงก็คือ stable coin เป็น market ใหญ่ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าเรามองภาพตอนนี้ USDT dominate อยู่ USDC แล้วก็เราเห็น Ethena ใช่ไหมครับ Ethena ที่ ไม่ต้องอธิบายแล้วกันเนาะที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่นาน แล้วก็อยู่supply ไปอยู่ที่ประมาณ 15 billion 15 billion นี่คือเยอะมาก ๆ นะ ภายใน 2 ปีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนนี้ World Liberty Fi เพิ่งทำมาได้ไม่กี่เดือน ตอนนี้ supply อยู่ที่ 2B USD 1 แล้วก็เพิ่ง issue บน Solana ไปเมื่อวานร้อยร้อยล้าน
คือผมไป research อันนี้มามันน่าทึ่งมากเลยนะ คือตอนนี้เท่าที่ผมเข้าใจคืออันที่ 1 USDT อันที่ 2 USDC อันที่ 3 Ethena Ethena ประมาณ 10 กว่า 10 กว่า billion ใช่ไหมแต่ไอ
ครับ
USD1 เนี่ยมันคือทรัมป์อ่ะ advisor คนหนึ่งมันเป็นทูตอยู่ Middle East แล้วไอ้ทูต Middle East คนเนี้ยเขาไปถึงดูไบใช่ปะแล้วก็ไปทำดีลมาว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวคุณมามิ้นเหรียญ stable coin ของผมหน่อย2 billion ใน chain BNB
ครับ
คือดีลหนึ่งครั้งอ่ะ2 billion เลยนะ
ครับ
ซึ่งผมว่าอันนี้คือแค่ดีลดีลเดียวนะ แล้วผมว่าแบบ ในอนาคตก็อาจจะเป็น top
เป็นไปได้เป็นไปได้
USD1 อาจจะเป็น top 3 ถูกไหม
ถ้าไม่แตก อ่ะวงเล็บถ้าไม่แตกนะวงเล็บถ้าไม่แตก คือมันมีความเป็นไปได้ไง เพราะว่าอย่างเช่นอ่ะแต่ก่อนเราอาจจะเห็นทรัมป์หรือเมลาเนียใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วมันคือมีมไงเขาก็แบบเออ fuck it fuck it bro กู take money แล้วกู go ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันคือผมว่ามันเป็นสิ่งที่เขาพยายาม build ขึ้นมา มี public company มา back ใช่ไหมแล้วก็พยายามที่จะ cabal แล้วกัน พยายามไปวาง USD1 อ่ะใน pool ต่างๆ ใน centralized exchange ต่างๆ ที่มันเยอะ ซึ่งมันมี product market fit อ่ะ
โอเคครับ ขอตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอฝากให้กำลังใจฝากมีคำอะไรที่อยากจะให้ท่านผู้ชมไหมครับ อะไรนะครับ
ถ้าเป็นภาษาแบบ degen แล้วกัน let's say crypto native degen ก็จะแบบ never stop clicking ใช่ไหม clicking เนี่ยอาจจะเป็นแบบ a little bit too much of gambling แต่ว่าคือไม่ได้บอกว่าทุกคนแม่งควรจะไป gambling นะ แต่ว่าแบบในคริปโตมันก็จะเอออย่ายอมแพ้แล้วก็ เออคือทำไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็จะได้เรียนรู้มันเองnever stop believing ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ น้องบีมครับ มีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับ
คิดว่าก็แบบว่า อย่าคือต้องแบบช่วงใช่เกิดช่วงนี้คิดว่าเออก็แบบว่า stay liquid อะไรเงี้ยก็เราก็อย่าโดน liquidate ก็คืออยู่ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้ แล้วก็อย่าหมดตัวก่อนที่มันจะหมด cycle ก็คือไม่ว่าอะไรก็ตามก็คือห้ามหมดตัว ถ้าเกิดว่ายังมีอยู่อะมันก็จะมีอะไรออกมาใหม่ๆ คือแบบว่าเราอาจจะพลาด AI ไป มันก็มีดีไซน์พลาดดีไซน์ไป มันก็มีอีกอ่ะมันก็มีเรื่อยๆอ่ะก็คือประมาณนั้นนะคะ
โอเคครับ เรียบร้อยปรบมือให้ทั้งสองท่านหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะ